ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โชคชะตาทารอต ช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้ เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือน ของชาวราศีกุม ลัคนากุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ ประจำเดือนกันยายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ ชาวกุมขา คุณได้ไพ่ Six of Pentacles Eight of Wands The Magician Ace of Swords The Tower The Star Nine of Wands The Sun King of Cups Death Temperance The World ไพ่สรุป Three of Wands พลังงานโดยรวมจากหน้าไพ่ ชาวกุมขา คุณมีแรงดึงดูดและเสน่ห์ที่โดดเด่นมากในเดือนนี้ พลังงานสดใหม่ มีความกล้าที่จะเริ่มต้น และการแสดงตัวตนจะทำให้คุณดึงดูดคนเข้ามาได้ง่าย ความรักในเดือนนี้ มีพลังของความจริง ความชัดเจน และความหวังใหม่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จะเริ่มมีความหมายมากขึ้น สิ่งที่ไม่มั่นคงหรือไม่เหมาะสม อาจถูกสลายไป เพื่อเปิดพื้นที่สำหรับความรักที่แข็งแรงกว่าเดิม นี่เป็นการปล่อยสิ่งเก่าเพื่อรับสิ่งใหม่ ความรักกำลังเข้าสู่จุดสมดุล คุณจะได้เรียนรู้ที่จะประคองและหาจุดตรงกลางกับอีกฝ่าย และบางความสัมพันธ์อาจพัฒนาไปสู่ระดับที่มั่นคงจริงจังขึ้น ความรักของคุณจะไม่หยุดอยู่ที่เดิม แต่จะก้าวต่อไปในทิศทางใหม่ ๆ ที่สดใส อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือพบรักใหม่ที่มีความหมาย มาดูสถานะคนโสดชาวราศีกุมกันค่ะ นี่คือไพ่ของคนโสดชาวกุม Ace of Wands Ace of Swords The Star King of Cups เดือนนี้ถือเป็นจังหวะดีมากสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่เข้ามาอย่างจริงใจและชัดเจน ความสัมพันธ์อาจเริ่มจากการสื่อสารตรงไปตรงมา หรือเจอกันผ่านงาน กิจกรรมสร้างสรรค์ คนที่เข้ามาจะมีความอบอุ่น จริงใจ และพร้อมดูแลคุณ เขาไม่ใช่แค่เข้ามาเล่นๆ แต่ต้องการสร้างสิ่งจริงจังกับคุณ คุณดึงดูดความรักสดใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และอาจเป็นการเริ่มต้นเรื่องราวของความโรแมนติก ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง คนมีคนคุย ไพ่เด่นได้แก่ Nine of Wands Temperance Ace of Swords The World ความสัมพันธ์ของคนมีคนคุยอาจมีความกังวล หรือเหนื่อยใจกับการรอคอย แต่ไพ่ชี้ว่าคุณกับเขาจะสามารถหาจุดสมดุลกันได้ หากคุณเปิดใจสื่อสารอย่างจริงจัง ไพ่ The World บอกว่าความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสพัฒนาไปอีกขั้น จากความไม่ชัดเจน ค่อยๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและโรแมนติกมากขึ้น
ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวกุมจะเป็นยังไง ไพ่ของคนมีคู่ The Sun Six of Pentacles The Magician Temperance คู่รักชาวกุมในเดือนนี้มีพลังงานความสดใส ความเข้าใจกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์อบอุ่นเหมือนแสงอาทิตย์ ไพ่ The Magician บ่งบอกว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน เช่น วางแผนอนาคต ลงทุน หรือเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่จริงจัง ไพ่ The Tower และไพ่ Death เตือนว่าอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ถูกทดสอบ เช่น ความเข้าใจผิด หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การปรับตัวและรักกันแน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม ความรักจะสุกงอมมากขึ้น คุณกับคู่จะผ่านการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน และกลับมารักกันในรูปแบบที่มั่นคงกว่าเดิม คนที่เลิกรากันไป ไพ่ Death The Tower The Star และ Three of Wands ชี้ว่าการเลิกราคือการปิดประตูเก่า เพื่อให้คุณได้เปิดประตูบานใหม่ แม้จะมีบาดแผลและความเจ็บปวด แต่จักรวาลกำลังพาคุณออกจากสิ่งที่ไม่คู่ควรกับคุณ คุณจะได้รับการเยียวยาเร็วๆนี้ และมีโอกาสได้พบคนใหม่ที่ต่างออกไปจากเดิม อาจเป็นคนไกล คนต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม หรืออาจเจอกันจากการเดินทาง ความรักครั้งใหม่ที่กำลังรอคุณอยู่นั้น จะมีความหมายและช่วยพาคุณก้าวไปสู่โลกใหม่ที่สดใสกว่าเดิม สรุปพลังงานภาพรวมความรักชาวกุม ลัคนากุมเดือนนี้ เดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ มีความโรแมนติก และการชัดเจนทางหัวใจ ไพ่สรุป Three of Wands ยืนยันว่าความรักของคุณจะก้าวเดินต่อไป ไม่หยุดอยู่กับที่ และอนาคตมีแต่ความสดใสรออยู่แน่นอนค่ะ หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ